ฟุตบอลสยามทีวี สถานีฟุตบอลไทยตลอด 24 ชั่วโมง เสนอรายการ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับรายการ Kid Sport นะครับต้นเดือนเมษายนแบบนี้นะครับอากาศถือว่าร้อนทีเดียวครับแต่ว่าทีมงาน Kid Sport เองก็ไม่ย่อท้อนะครับเพราะวันนี้ครับเราพาคุณผู้ชมทุกท่านครับมาที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับล่าสุดนะครับทีมฟุตซอลของโรงเรียนแห่งนี้เพิ่งจะคว้าแชมป์นะครับในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 29 ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ครับเรื่องราวของพวกเขาถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรครับเต็มอิ่ม 30 นาทีหลังจากนี้มีเรื่องราวของพวกเขามาฝากคุณผู้ชมกันครับ ครับกับช่วงแรกของรายการ Kid Sport นะครับช่วงนี้เรานั่งอยู่กับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับกับท่านผู้อำนวยการระวีปราชญ์วิทยาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของกีฬาฟุตซอล
ครับ
นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับการสนับสนุนของโรงเรียนกับกีฬาฟุตซอลทีมโรงเรียนกีฬานครปฐมครับ
ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอ นำเรียนว่ากีฬาฟุตซอลเนี่ย เป็นกีฬา น่าจะเป็นกีฬาประเภทแรกๆเลยที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐม
ครับ
นะครับตั้งแต่เริ่มสร้างมาเมื่อปี 2548 กีฬาฟุตซอลก็เป็นกีฬาหนึ่งที่มีผลงานโดดเด่น แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในรายการต่างๆทั้งระดับภูมิภาคระดับประเทศ
ครับ
อย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับ เราก็มีแรงสนับสนุนจากหลายๆด้านนะครับตั้งแต่ทางสมาคมกีฬาจังหวัดนครปฐม ซึ่งก็มีท่านดร.สินทบแก้วพิจิตร นะครับเป็นนายกสมาคม แล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีนครนครปฐมท่านเอกพันธ์พุทธวัฒน์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ อดีตนายกเทศมนตรีก็คือคุณพ่อของ ท่านนายกสมาคมกีฬาคือท่านสุนทรแก้วพิจิตรให้การสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนากีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตซอลและที่สำคัญเรา
ครับ
สามารถที่จะดึงเอาชมรมกีฬาฟุตซอล ซึ่งมีท่านสมาชิกสภาเทศบาลคุณไพศาลสุสันติตานนท์เนี่ย ซึ่งเป็นประธานชมรมเนี่ยเข้ามา support ในเรื่องของงบประมาณก็ดีในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็ดี
สำหรับการฝึกซ้อมแนวทางแล้วก็นโยบายของทีมฟุตซอลชุดนี้นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ฟุตซอลชุดนี้เราจะทำอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อทีมพี่หลุดไปทีมน้องจะต้องตามเพราะฉะนั้นเราจะทำกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อายุ13ปี
ครับ
มา14ปี15 16จนกระทั่งไปถึง18ปีนะครับในขณะเดียวกันเราก็ค้นหาช้างเผือก ช้างเผือกคือนักกีฬาที่มีความสามารถจากโรงเรียนต่างๆที่เขาอาจจะเป็นโรงเรียนของเขตพื้นที่การศึกษาหรือโรงเรียนกีฬาด้วยกันที่เขาเห็นว่า
ครับ
โรงเรียนของเราเนี่ยมีมาตรฐานดี
ครับ
ก็เราก็ให้มาทดสอบความสามารถถ้าผ่านเกณฑ์ประเมินโดยเรามีผู้ทรงคุณวุฒิกีฬาโรงเรียนเรามีผู้ทรงคุณวุฒิกีฬาทุกกีฬาเวลาคัดเลือกนักกีฬาเข้ามาสู่โรงเรียนเนี่ยจะมีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย มาเป็นประธานมาช่วยมาร่วมในการคัดตัวนักกีฬาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาของเราที่เข้ามาเนี่ยคือนักกีฬาที่มีคุณภาพผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะครับ
นะครับเรียกได้ว่าทุกคนมีคุณภาพนะครับแล้วก็ผ่านการคัดเลือกมา
ครับ ผ่านเกณฑ์หมดผ่านเกณฑ์
สวัสดิการต่างๆที่น้องๆกลุ่มเหล่านี้ได้รับจากการเป็นนักเรียนที่นี่คืออะไร
สวัสดิการของเราเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรายังด้อยกว่าโรงเรียนสังกัดของสถาบันการพละศึกษา
ครับ
เพราะว่าความเป็นท้องถิ่นท้องถิ่นเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในการพัฒนาท้องถิ่น ให้กับประชาชนแล้วอีกทางหนึ่งก็คือมาพัฒนาด้านการศึกษา
ครับ
โดยเฉพาะเทศบาลนครปฐมเนี่ย มีโรงเรียนหลายประเภทรวมกันตั้งแต่โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็ก
ครับ
โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมต้น โรงเรียนมัธยมปลายที่ส่งเสริมเด็กเรียนเก่ง
ครับ
โรงเรียนกีฬา วิทยาลัยอาชีวะ แล้วก็มหาวิทยาลัยชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นเทศบาลเราเนี่ยจัดการศึกษาได้อย่างหลากหลายเพราะฉะนั้น งบประมาณต่างๆก็จะถูกแบ่งออกไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามคณะผู้บริหารเทศบาลของนครปฐมเนี่ยให้ความสำคัญกับการกีฬาเป็นอันดับแรกๆเลย
ครับ
นะครับ
นะครับก็แน่นอนว่าเรื่องของการสนับสนุนตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว
สำคัญครับครับผม
นะครับหลังจากนี้ต่อไปครับแนวทางของการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้นี่คิดว่าจะมีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
แนวทางการพัฒนาเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ให้ กลุ่มสตาฟโค้ชเนี่ยได้พยายามเรียนรู้แล้วก็หาเทคนิคหรือทักษะต่างๆที่ เป็นระดับขั้นสูงซึ่งทางโค้ชเนี่ยเขามีความโดดเด่นในตัวก็คือเขาหนึ่งแสวงหาความรู้ สองยอมรับความคิดเห็นจากผู้อื่นคำแนะนำ
ครับ
สามเขาไปดูแมตช์ต่างๆไปเรียนรู้วิธีการฝึกซ้อมที่แปลกใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นที่ดูแล้วว่าน่าจะมาประยุกต์ใช้กับเราได้เขาก็จะนำเข้ามา
ครับ
มันเด็กเราก็คุณภาพก็เราจะเป็นแบบขั้นบันได
อืม
นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคาดหวังก็คือ อยากจะให้สมาคมฟุตบอลเนี่ย จัด แข่งขันในระดับนานาชาติผมคิดว่าถ้าจัดในระดับนานาชาติเนี่ยเด็กเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวแทนทีมชาติบ้าง ฟุตซอลเป็นกีฬาที่มีนักกีฬามีผลงานมากแต่ยังไม่มีใครติดทีมชาติ
ครับ
เพราะว่าในระดับเยาวชนมันไม่มีอ่ะไม่มีกีฬานักเรียนฟุตซอลนักเรียนเนี่ยไม่นานาชาติไม่มีแม้แต่อาเซียนก็ไม่ได้จัดแต่กีฬาประเภทอื่นเนี่ยเขาจัดกันหลายกีฬาแล้วแต่ฟุตซอลเนี่ยยังไม่ได้จัดก็อยากจะฝากไปถึงสมาคมฟุตบอลว่า
ครับ
ทำอย่างไรถึงจะผลักดันให้กีฬาฟุตซอลเนี่ยไปสู่นักกีฬาการแข่งขันฟุตซอลอาเซียนบ้าง
อืม
ในระดับเยาวชน
ครับผม
นะครับ
นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวเบื้องต้นนะครับรวมไปถึงนโยบายแล้วก็จุดยืนของทีมฟุตซอลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับกับท่านผู้อำนวยการระวีนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการเองก็ได้ฝากถึงทางสมาคมฟุตบอลด้วยนะครับเรื่องของการจัดการแข่งขันฟุตซอลในระดับนักเรียนนะครับถ้าหากว่ามีการจัดการแข่งขันได้จริงเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในอนาคตนี่แข็งแกร่งแน่นอนนะครับสำหรับช่วงนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการระวีปราชวิทยานะครับที่มาพูดคุยกับรายการของเราในช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้อำนวยการในการพัฒนานะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม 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 ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และสำหรับในช่วงนี้นะครับเราจะพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าเราจะไปติดตามเรื่องราวการฝึกซ้อมกับทีมฟุตซอลของโรงเรียนเทศบาลนครนครปฐมกันครับ ครับในช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับเฮดโค้ชของทีมฟุตซอลครับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับกับโค้ชสากลครับพุทธิมานรดีกุลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นทีมฟุตซอลที่สามารถคว้าความสำเร็จต่างๆมาครองได้หลายรายการเลยทีเดียวนะครับความสำเร็จของทีมฟุตซอลชุดนี้นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยก็คือกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ
ครับ
ก็สำหรับทีมชายก็ได้ชนะเลิศนะครับ แล้วก็ช่วงปีที่ผ่านมาก็ได้แชมป์กีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทย ได้แชมป์กีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ได้รองแชมป์ฟุตซอลนักเรียนชิงแชมป์ประเทศไทยก็คือรายการ JPS นะครับ
อืม
แล้วก็รายการอื่นๆก็ เช่น รายการคัดเลือก เป็นตัวแทนอะไรต่างๆเนี่ยก็ทีมของโรงเรียนเราเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดทุกรายการนะครับ
ครับเรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดนครปฐม
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็คว้าความสำเร็จเป็นลำดับต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับเพราะอะไรครับทีมโรงเรียนฟุตซอลทีมฟุตซอลกีฬานครปฐมเนี่ยถึงสามารถคว้าความสำเร็จมาครองได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยครับ
ก็ น่าจะเป็นในเรื่องของความขยันของเด็กๆแล้วก็ความอดทนมากกว่าเพราะว่า
ครับ
เราก็จะมีตารางการฝึกซ้อมที่หนักและเด็กๆก็จะทำได้ตามตารางฝึกซ้อมก็อย่างสโลแกนที่ทีมเราตั้งเอาไว้นะครับตามที่โลโก้ก็คือขยันอดทนแล้วก็กตัญญู
ครับ
ซึ่งเด็กๆก็ทำได้ดีในเรื่องตรงนี้ก็เลยทำให้เรา ผ่าน เขาเรียกอะไรผ่านการซ้อมอย่างเข้มข้นก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จในผลการแข่งขันนะครับ
ครับ ครับผมสำหรับโค้ชโตเองโค้ชโตเข้ามาคุมทีมฟุตซอลได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มสร้างโรงเรียนเลยจริงๆแล้วโรงเรียนนี้เริ่มสร้างตั้งแต่ปี
ครับ
45 นะครับ
ครับ
แล้วก็เปิดทีมฟุตบอลมาก่อนแล้วก็มาตั้งทีมฟุตซอลที่หลังตอนปี 47 ก็เริ่มตั้งทีมฟุตซอลมาก็เริ่มพัฒนาตัวเองมาเรื่อยก็แรกๆก็ส่งแข่งขันภายในจังหวัดก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยๆขยับขยายเข้าไปในกรุงเทพบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็ฝ่าฟันมาเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ ประมาณ9ปีแล้วครับก็มีผู้สนับสนุน
ครับ
ที่ช่วยอยู่ก็คือพี่น้องนะครับคุณ
ครับ
ณรงค์ห้วยหงทองนะครับช่วยสนับสนุนอยู่ซึ่งพี่เขาค่อนข้างที่จะมีความรู้ในเรื่องของกีฬาฟุตซอลมากก็เข้ามาช่วยทีมในเรื่องของ การฝึกซ้อมแล้วก็เป็นผู้จัดการทีม
ครับในตอนนี้เนี่ยทีมฟุตซอลของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมมีทั้งหมดกี่รุ่นครับแบ่งรุ่นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีทั้งหมด3รุ่นนะครับ 14 16 18แล้วเราก็มีทีมฟุตซอลหญิงด้วยทีมฟุตซอลหญิงเนี่ยเพิ่งสร้างมาได้3ปีนะครับทีมฟุตซอลหญิงตอนนี้ก็ได้แชมป์ได้
ครับ ครับ
รองชนะเลิศอันดับ2กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ผ่านมาด้วยนะครับ
นะครับก็ได้เหรียญทองแดง
ได้เหรียญทองแดงครับฟุตซอลหญิงเพิ่งสร้างทีมฟุตซอลหญิงมาได้3ปีปีนี้เป็นปีที่4
นะครับ ครับณจุดนี้เนี่ยในมุมของโค้ชโตเองมองว่าทีมฟุตซอลของทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมเนี่ย มาถึงจุดไหนเลยครับตอนนี้
ก็ จริงๆแล้วมาได้ไกลกว่าที่ผมเคยคิดไว้เยอะนะครับตอนที่ทำ สร้างทีมฟุตซอลครั้งแรกนะครับที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร ก็ เหลืออย่างเดียวก็คือตอนนี้เรามีเด็กที่ได้เล่นสโมสรอาชีพแล้วแต่เหลืออย่างเดียวยังไม่มีนักกีฬาที่ติดทีมชาติผมก็หวังไว้ว่า ถ้ามีนักกีฬาได้ก้าวขึ้นไปเล่นทีมชาติ จากสังกัดของโรงเรียนกีฬาเราเนี่ย ก็น่าจะประสบความสำเร็จมากมากกว่านี้ตอนนี้ถ้าให้คะแนน10คะแนนเต็มก็อยู่ที่ประมาณสัก7 ครึ่ง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ
นะครับก็ให้คะแนนในระดับกลางๆนะ 7 ครึ่ง
กลางๆครับ
เรามีนักเตะติดทีมชาติเพิ่มเติมนะครับผมสุดท้ายครับสำหรับทางโค้ชเองนะครับมีอะไรอยากจะฝากถึง
ครับ ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับหรือว่าน้องๆที่อยากจะเล่นกีฬาฟุตซอลนะครับให้มีหันมาเล่นกีฬาฟุตซอลเขาต้องฝึกร่างกายหรือว่ามีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามทีมฟุตซอลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับเราก็ เปิด หน้าเพจแฟนเพจนะครับ Facebook ไว้นะครับก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามได้นะครับสำหรับนักกีฬาที่มีความสนใจในเกี่ยวกับกีฬาฟุตซอลนะครับก็เราจะเปิดคัดประมาณเดือนกุมภาของทุกปีเนี่ยครับแต่ถ้านักกีฬาท่านใดที่สนใจเนี่ยเราก็ทำการฝึกซ้อมทุกวันนะครับ4 โมงเย็นนะครับถึง1 ทุ่มก็เข้ามาฝึกซ้อมด้วยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดนครปฐมหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับเราก็ยินดีนะครับบริการสอนให้ฟรีนะครับก็แค่ท่านมีใจรักในกีฬาฟุตซอลแล้วก็ เข้ามาช่วยกันพัฒนาวงการ ก็ยินดีที่จะรับสอนให้ทุกท่านครับ
ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็การสร้างทีมนะครับของทีมฟุตซอลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับจากมุมมองของกุนซือผู้ผ่านประสบการณ์มาตั้งแต่ก่อตั้งเลยนะครับโค้ชโตนั่นเองนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณกับการพูดคุยในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับและสำหรับช่วงหน้าครับเรายังมีน้องๆอีก2คนนะครับที่พร้อมจะมาพูดคุยกับรายการของเรานะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งครับ ครับในเบรกนี้ครับเราอยู่กับน้องๆ2คนนะครับที่ถือว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จในอีกหนึ่งขั้นนะครับในการเล่นกีฬาฟุตซอลนะครับก็ต้องขอสวัสดีน้องๆทั้งสองคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยได้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นแล้วก็เรียนอยู่ชั้นอะไรนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพยุงศักดิ์พระสงฆ์ครับ ชื่อเล่นชื่อเก่งครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายเมธาสิทธิ์มีเพียร ชื่อเล่นชื่อแข้งครับเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ครับ
นะครับน้องทั้งสองคนอยู่ชั้นม.6 เล่นกีฬาฟุตซอลนะครับทั้งสองคนเล่นตำแหน่งอะไรครับ
เล่นตัวข้างครับ
ตัวข้างนะครับน้องแข่งเลยครับ
ตัวค้างครับ
อ๋อตัวข้างสองคนแต่คนละข้างกัน
ครับ
นะครับผมทั้งสองคนในตั้งแต่เด็กๆเนี่ยใครเป็นคนที่แนะนำให้เรามาเล่นกีฬาฟุตซอลครับน้องเก่งครับ
ก็มีโค้ชที่บ้านนะครับ
ครับ
เขาก็สอนมาตั้งแต่ประถมครับแล้วก็พอขึ้นมัธยมเขาก็พามาคัดที่โรงเรียนกีฬา
โค้ชที่บ้านนี่เป็นญาติของเราหรือเปล่า
ไม่ครับ
เป็นโค้ชส่วนตัว
ครับผม
นะครับเขาฝึกสอนเราตั้งแต่เรากี่ขวบครับตอนนั้น
ตั้งแต่อนุบาลเลยครับ3 ขวบครับ
ตั้งแต่อนุบาลตอนนั้นนี่เราเริ่มจากกีฬาฟุตซอลเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ไม่ครับเล่นฟุตบอลก่อนครับ
ครับผมแล้วสุดท้ายทำไมถึงเปลี่ยนมาเล่นฟุตซอลครับ
ก็ตอนนั้นโค้ชเขาซ้อมฟุตบอลอยู่ครับ
ครับ
พอไปมาเขาก็ให้มาลองเล่นฟุตซอลดูครับ พอเล่นไปปุ๊บพอแบบซ้อมเข้าระบบยังไง
ครับ
พอได้ปุ๊บเขาก็ให้เล่นฟุตซอลเลย
ก็ถือว่าปรับตัวเข้ามาเล่นกับกีฬาฟุตซอลนะครับสำหรับน้องแข่งเองเลยครับเริ่มเล่นกีฬาฟุตซอลนี่ใครเป็นคนแนะนำให้เราเล่นกีฬาชนิดนี้
ครับผม
โค้ชครับ
โค้ชคนเดียวกันหรือเปล่า
คนละคนครับ
อ๋อนะครับเป็นโค้ชใช่ไหมครับตอนนั้นเราสักประมาณกี่ขวบครับที่ได้มีโอกาสเล่นครั้งแรก
ครับ 7 ขวบครับ
นะครับเริ่มจากฟุตซอลเลยหรือเปล่าครับหรือว่าจากฟุตบอล
ฟุตบอลครับ
ครับผมความแตกต่างของทั้งสองชนิดกีฬาทักษะการเล่นนี่เราต้องมีการปรับยังไงบ้างไหมครับ
ไม่ต้องครับ
ถือว่าได้ทั้งคู่
ครับ
นะครับผมสุดท้ายก็ได้มาเป็นสมาชิกของโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมแห่งนี้นะครับสำหรับโรงเรียนแห่งนี้นี่เข้ามาได้อย่างไรครับใครเป็นผู้แนะนำให้เข้ามา
โค้ชครับ
ก็มาแนะนำมาพามาคัดตัว
ครับผม
คัดยากไหมครับที่เข้ามาโรงเรียนนี้
ก็ไม่ยากหรือไม่ง่ายครับ
ครับผมเขาฝึกซ้อมอะไรเราบ้างครับ
คือว่า ซ้อม วิ่งรีแลกซ์นะครับแล้วก็ระบบทีมนะครับ
นะครับก็มีการคัดเลือกเข้ามานะครับ หลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเรื่องราวของความเป็นอยู่เราต้องมีการปรับตัวจากเดิมอย่างไรบ้างไหมครับน้องแข่งครับ
มีครับ
ปรับยังไงบ้าง
จากการที่ไปโรงเรียนอยู่โรงเรียนไปกลับครับ
ครับ
แล้วต้องมาอยู่หอ
ครับ
เรื่องอาหารการกินครับกินอาหารตรงเวลาครับ
น้องเก่งเลยครับปรับตัวเยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะครับพอมาแรกๆก็ยังปรับไม่ได้ครับ พออยู่ไปนานก็ชินครับ
ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างสนุกสนาน
สนุกครับ
อยู่กันเป็นครอบครัวไหม
อยู่เป็นครอบครัวเหมือนพี่น้องนะครับ
ครับผมสำหรับความสำเร็จในรายการล่าสุดของเราคืออะไรครับ
แชมป์เยาวชนครับ
ครับผมในทัวร์นาเมนต์นั้น ถือว่าฝึกซ้อมกันหนักไหมครับก่อนที่เราจะไปแข่งขัน
หนักพอสมควรครับ
หนักครับ
ครับผมฝึกวันละกี่ชั่วโมงครับปกติ
ปกติตั้งแต่ บ่าย 3 โมงครับยัน 5:30หรือ 6 โมงครับ
ครับผมทัวร์นาเมนต์กีฬาเยาวชนแห่งชาติเนี่ยถือว่าคู่แข่งสำคัญของเรานี่เป็นยังไงบ้างครับถือว่าเตรียมทีมมา สู้กับเราเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ
เป็นนักเตะแนวหน้า
ครับผมแล้วเคล็ดลับของการคว้ารางวัลชนะเลิศของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินี่คืออะไรครับของทั้งสองคนเลย
เล่น
เล่นตามที่โค้ชบอก
แบบ
ก็คือเหมือนกับว่าโค้ชเป็นคนกระตุ้นให้เราเล่นโค้ชมีการใช้จิตวิทยาใช้คำพูดกระตุ้นเราอย่างไรบ้างครับในวันแข่งขัน
ถ้าเกิดเกมเสียอย่างนี้โค้ชเขาบอกว่าไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่แล้วตั้งใหม่ แล้วให้กำลังใจตลอดครับ
สุดท้ายครับเดี๋ยวให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยได้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยที่อยากจะมาเป็นนักฟุตซอลเหมือนเราต้องมีการฟิตร่างกายเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับหรือให้น้องแข่งเริ่มก่อนครับ
ต้องมุ่งมั่นครับขยันซ้อม ไม่เกเรครับ ไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ครับ
นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่สามารถทำได้นะครับน้องเก่งเลยครับ
ก็ต้องมั่นครับไฟฟ้าครับ
นะครับต้องมีเรียกได้ว่า ความสามารถอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
นะครับต้องมุ่งมั่นไขว่คว้าแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็น้องๆทั้งสองคนเองนะครับก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของเยาวชนที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับสามารถนำเป็นแบบอย่างได้นะครับทีมงาน
ครับพยายามถึง
คิดส์สปอร์ต เองก็เป็นกำลังใจครับให้น้องๆทั้งสองคนก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็ติดทีมชาติในอนาคต
ครับ
นะครับยังไงขอบคุณมากนะครับทั้งน้องเก่งและน้องแข่งครับขอบคุณครับ
ครับ
และเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของสรุปผลการแข่งขันนะครับเราไปติดตามกันครับว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวงการฟุตบอลนักเรียนและเยาวชนนั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์คัพ 2013 รอบคัดเลือกโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นัดชิงชนะเลิศที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นทีม A ในชุดสีเหลืองลงสนามพบกับโรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีเจ้าภาพในชุดสีน้ำเงิน เริ่มเกมในครึ่งเวลาแรกเป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีที่ทำเกมได้ดีกว่าและเหนืออยู่กว่าเล็กน้อยแต่แนวรับของโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น A ก็ยังทำได้ดีเช่นกันส่งผลให้จบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังคงเสมอกันอยู่ที่0-0 เข้าสู่ครึ่งเวลาหลังทั้งสองทีมผลัดกันรุกผลัดกันรับกันอย่างสนุกจนนาทีที่ 27 โรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีได้ลูกที่จุดโทษหลังโดนผู้เล่นของทีมโรงเรียนกีฬาขอนแก่น A ทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษก่อนที่จะเป็นคมสันสุขรำไพรับหน้าที่สังหารไม่พลาดให้เจ้าภาพนำ1-0 ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มส่งผลให้จบเกมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีคว้าแชมป์ฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์คัพรอบคัดเลือกโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้สิทธิ์เป็นตัวแทนประเทศไทยทีมที่ 3 ต่อจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรัง และโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์สำหรับการแข่งขันสนามที่ 4 จะแข่งขันกันที่จังหวัดชลบุรีในระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 เมษายน โดยจะคัดเลือกอีก 3 ทีมเข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้ายต่อไป
และนี่ครับก็คือเรื่องราวของทีมฟุตซอลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับหลังจากนี้ต่อไปครับเชื่อเหลือเกินว่าทีมฟุตซอลโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะก้าวไปสู่แถวหน้าระดับประเทศได้มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับและอีกหนึ่งเป้าหมายที่โรงเรียนแห่งนี้วางไว้ครับก็คือพวกเขาจะต้องสร้างเยาวชนขึ้นไปติดทีมชาติไทยให้ได้ครับซึ่งทีมงาน Kid Sport นะครับก็เป็นกำลังใจให้โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมแห่งนี้นะครับสามารถทำได้สำเร็จตามเป้าหมายครับและสำหรับรายการ Kid Sport นะครับก็หมดเวลาลงนะครับสำหรับสัปดาห์นี้แต่อย่างไรก็ตามครับรายการ Kid Sport จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับให้กับคุณผู้ชมทุกท่านในสัปดาห์ต่อๆไปอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการ Kid Sport ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ